มันมีห้วงเวลาก่อนที่จะเกิดโครงการ 66/23 ยุคของพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นแม่ทัพบก ช่วงนั้น หลังจากเหตุการณ์ 6 ตุลา 19 ไม่ว่าจะเป็นทางพี่ใหญ่เราคาราวานหรือทั้งหมดก็เข้าป่าไปนะครับเป็นช่วงที่รอยต่อระหว่างสงครามเย็นระหว่างอเมริกาฟากหนึ่งแล้วก็จีนและรัสเซียนะครับ ช่วงนั้นทุกคนหายไปหมดเลย จะมีวงหนึ่งที่ยืนขึ้นมา ที่ชนะเลิศการประกวดโฟกซองที่ธรรมศาสตร์ เล่นกัน4คน เสียงของปักใต้บ้านเราเสียงของบินหลานะครับเสียงของการโหยหาของบินหลากลับใต้บ้านเราบินหลาบินมาบินเรื่อยไปคือเสียงตั้งแต่สิ้นเสียงของนกสีเหลือง จากเจ้านกสีเหลือง ที่ตั้งคำถามกับในสังคมพร้อมกับคนหนุ่มคนสาวบางส่วนที่หายไป บินหลามาครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ นี่คือวงที่เป็นครูอีกวงหนึ่งของพวกเรามาริโอน่าครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับแป๊บเดียวครับครบ4ทศวรรษแล้วครับกับวงที่เรียกว่าเป็นครูของพวกเราอีกวงหนึ่งนั่นก็คือวงดนตรี แฮมเมอร์ ที่ยังเป็นแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจเป็นเน็ตไอดอลของพวกเรานะครับไม่ว่าการเวลายุคสมัยจะผ่านเรื่องราวเหตุการณ์ในบ้านในเมืองอย่างไรหรือว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรแต่การทำงานด้านศิลปะของวงแฮมเมอร์ยังคงยืนหยัดยังคงเดินทาง ยังคงเป็นนักรบด้านวัฒนธรรมยังใช้เรื่องของศิลปะของบทเพลงคีตกวีจินตกวี ไปทั่วบ้านทั่วเมืองมาถึง4ทศวรรษก็คือ40ปีของแฮมเมอร์ในปีนี้ ยังเป็นแรงบันดาลใจมากมายนะครับเป็นหนึ่งในครูของพวกผมวงมาเรียนา40 ปีนี้แล้วก็ปีหน้า41คือยังเดินทางไปไม่จบไม่สิ้นเหมือนกับวงดนตรีทางต่างประเทศไอหินกลิ้งโรลลิงสโตนหรืออีกหลายๆวงที่ต้องเดินทางวันก่อนเจอพี่หงาคาราวานพี่หงาบอกเหนื่อยเหลือเกินใครบอกพี่จะหยุดแล้วบอกพี่อย่าหยุดครับถ้าพี่ในฐานะเป็นคนทำทางของเราคนนำทางของเราไม่ต่างจากวงแฮมเมอร์ถ้าหยุดแล้วพวกน้องๆจะเดินอย่างไร นี่คือคุณูปการของในบ้านในเมืองที่เป็นบุคคลที่ผมใช้คำว่าเป็นทรัพยากรบุคคลที่ทรงคุณค่ามากคิดดูว่าคน70ล้านคนแต่มีวงที่เป็นครูวงที่เป็นศิลปินอาชีพนี้มีสักกี่คนเองไม่ถึงพันคนแต่ทรงคุณค่าเหลือเกินเพราะเป็นเสมือนเลขานุการที่บันทึกประวัติศาสตร์ไว้ในด้านของคีตกวีของเสียงเพลง ในโอกาสครบรอบ4ทศวรรษหรือ40ปีของแฮมเมอร์ ซึ่งยังคงเดินทางนะครับยังคงเดินทางไปทั้งประเทศไม่รู้ว่ากี่รอบแล้วล่ะนะครับก็ จะมีงานเพลงใหม่ๆนะครับจะมีการแสดงใหม่ๆแล้วก็กลมกล่อมในเรื่องของการตกผลึกของวิถีนะครับในการทำงานศิลปะมา คิดว่า ไม่ว่าจะเป็นผมหรือคนรุ่นใหม่รุ่นของ Gen Y หรือ Gen ต่อๆไป เข้ามาชมครับ เรื่องราวของผีเสื้อ เรื่องราวของปาดังเบซาเรื่องของราวของรถไฟที่เดินทางมาเรื่องราวต่างๆนานาในของแฮมเมอร์บอกเรื่องราวของยุคสมัยมากมายแม้แต่เพลงบางเพลงผมยังจะขออนุญาตเอามานำขับกล่อมใหม่เลย cover ใหม่เพลงทางเกวียนทางเกวียนเพราะมากเป็นวิถีบางอย่างของแฮมเมอร์ เข้ามาดูครับ 4 ทศวรรษ 40 ปีของแฮมเมอร์กับผีเสื้อตัวนั้นกับรถไฟขบวนนั้นยังคงเดินทางครับค้อนเหล็กนี้ยังคงทุบตีกับบางสิ่งบางอย่างของช่องว่างระหว่างสังคมระหว่างวรรณะที่ไม่เป็นธรรมยังคงทุบตีอยู่ไม่จบไม่สิ้นตลอด 4 ทศวรรษของแฮมเมอร์ครับ